เรื่องเล่าที่หายไปย้อนรอยเพลิงไหม้โรงแรมรอยัลจอมเทียนตอนจบ ไฟลุกไหม้ถึงชั้น สิบหก ของโรงแรม เมื่อไฟลุกลามขึ้นมาจึงเริ่มรู้ตัว ความโกลาหลก็เกิดขึ้น เพราะต่างคนต่างวิ่งหนีตาย หลายคนเลือกหนีไปทางบันไดหนีไฟเพื่อหาทางรอด แต่กลับพบว่าบันไดหนีไฟไม่ใช่ทางปลอดภัย เพราะสถานที่แห่งนี้ถูกปิดตาย มีสิ่งกีดขวางที่ช่องบันไดอีกมากมาย ไม่ต่างกับห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยกองเก้าอี้และสิ่งของอื่นๆ หลายคนกลับตัวทันแต่อีกหลายสิบได้จบชีวิตลงตรงนี้ ขณะที่เหยื่อบางรายพยายามปิดหน้าต่างโรงแรมโบกมือขอความช่วยเหลือท่ามกลางเปลวไฟที่กำลังโหมอย่างรุนแรง เมื่อทนกับความร้อนไม่ไหว ไม่มีอากาศหายใจ เพราะกลุ่มควันหนาทึบ พวกเขาหลายคนได้กระโดดออกจากตึกดิ่งลงมาเสียชีวิตที่พื้นด้านล่าง เจ้าหน้าที่ระดมกำลังให้การช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน พนักงานดับเพลิงก็พบกับอุปสรรคเพราะรถดับเพลิงฉีดน้ำได้สูงไม่ถึง สิบ ชั้น หลังจากเพลิงสงบ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ศพ บาดเจ็บอีก เจ็ดสิบสี่ คน พบว่าอุปกรณ์ท่อน้ำดับเพลิงของโรงแรมอยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้งาน ปั๊มน้ำดับเพลิงเสียจนระบบดับเพลิงทั้งหมดใช้การไม่ได้ อีกทั้งไม่มีสปริงเกิลดับไฟอัตโนมัติ จึงทำให้เกิดความเสียหายกว่าที่คิด โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นอาจเลือนหายไปตามเวลา แต่บาดแผลที่ฝังในจิตใจของครอบครัวเหยื่อผู้เสียหาย ยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ สนับสนุนคลิปนี้โดยตรวจผลลาวนอย ดอท คอม ตรวจผลลาวนอย ดอท คอม ลงผลไวค้นหาง่าย